คำถามที่เราเจอบ่อยนะคะ เนื่องจากว่าคณะนิติศาสตร์เนี่ยมี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีคณะนิติศาสตร์สองแบบ ก็คือจะมี LLB ที่เป็นภาคอินเตอร์ แล้วก็มีคณะนิติศาสตร์ปกติที่เป็นภาคไทย ของภาคอินเตอร์เนี่ยเราจะเรียนกันที่ท่าพระจันทร์แล้วก็ของภาคไทยเราจะเรียนกันที่รังสิตนะคะ ซึ่งก็มีหลายๆคนถามว่าเออระหว่างสองคณะเนี่ยมันต่างกันยังไง อันไหนดีกว่ากัน คำตอบก็คือคิดว่าไม่มีอันไหนดีดีกว่ากัน แต่มันขึ้นอยู่กับความสนใจของเราอะค่ะ ความแตกต่างแรกเลยก็คือถ้าเราเรียน LLB เนี่ยทุกอย่างจะเป็นภาษาอังกฤษก็คือเหมือนเราเรียนอินเตอร์เนอะเอ่อ lecture materials การสอบทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองค่ะ บางคนก็มองว่ามันอาจจะไม่ดี เพราะว่าเราเรียนกฎหมายไทย เราควรจะรู้คำศัพท์ภาษาไทยหรือเปล่า แต่ว่าเอ่อ in practice เนี่ยเวลาเราเรียนสุดท้ายเราก็จะต้องเอ่อดูเอกสารหรือว่าดูหนังสือภาษาไทยประกอบการเรียนของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอ่อสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนเราก็ได้เรียนทั้งสองภาษาอยู่ดี ก็เลยมองว่าจริงๆมันมันก็มันก็เป็นประโยชน์อยู่ เพราะว่าถ้าเรียนแค่ภาคไทยเนี่ยเราคงไม่ได้มีโอกาสที่จะมาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เราก็อาจจะไม่ได้มี vocabulary ในส่วนนั้นเยอะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่สไตล์ค่ะ ใครอยากเน้นในส่วนไหน เอ่อแล้วก็อีกอีกอีกความแตกต่างนะคะ ก็คือเรื่องเนื้อหาเนอะคือภาคไทยเนี่ยเขาจะเรียนค่อนข้างกว้าง ก็คือเป็นนิติศาสตร์ที่เรียนทุกเรื่อง แต่ว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงในประเด็นไหน นอกจากว่าเราอาจจะเรียนต่อ แล้วก็ มีโฟกัสในในสาขาใดสาขาหนึ่ง แต่ของ LLB เนี่ยมันมันจะไม่กว้างเท่า แต่ว่ามันจะลงลึกในเรื่อง business มากกว่า อย่างใน สี่ ปีที่เราเรียนกันนะคะ ปีปีหนึ่งกับปีสองเนี่ยวิชาของภาคไทยกับภาค LLB เอ่อจะค่อนข้างเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนวิชาบังคับวิชา basic ที่ถ้าเข้า law school คือยังไงก็ต้องเรียน แต่พอปี สาม ปี สี่ เนี่ยเอ่อภาค LLB เนี่ยมันจะแตกออกมา แล้วเอ่อวิชาที่เราจะเลือกเรียนได้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวข้องกับ business โดยตรงซะมากกว่า ก็คือไอ้สี่ตัวที่ที่พูดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ มันก็จะลงไปในรายละเอียดของของสี่วิชานั้นเป็นหลัก แล้วมันก็จะมีบางวิชาที่ LLB จะไม่ได้เรียน แต่ภาคไทยจะได้เรียน อย่างเช่นพวกกฎหมายครอบครัว กฎหมายมรดก กฎหมายประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคือจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ business มาก เราก็จะไม่ได้เรียน ซึ่งก็ก็เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะแล้วแต่ความสนใจอะค่ะว่าอยากเรียนอะไรเป็นพิเศษ ถ้าเราสนใจ business จริงๆ LLB ก็ดีกว่า เพราะว่าเราจะได้แบบมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ business มากกว่าการที่เราไปเรียนภาคไทยค่ะ แล้วก็อีกอีกหนึ่งความแตกต่างนะคะ ก็คือเรื่องระยะเวลาการเรียน ของภาคไทยเนี่ยเวลาเราเข้ามหาลัยเราจำเป็นจะต้องเก็บหน่วยกิตเพื่อที่จะเรียนจบได้ ซึ่งเวลาลงวิชาหนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้สามหรือสี่หน่วยกิต แล้วในหนึ่งเทอมเราอาจจะลงสักสี่ห้าวิชาใช่ไหมคะ เพื่อที่จะเรียนจบของภาค LLB เนี่ยเราจำเป็นต้องเก็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วยกิต ก็ลองไปคำนวณดูเอานะว่าเราต้องลงกี่วิชา แต่ว่าของภาคไทยเนี่ยเราจำเป็นต้องเก็บ หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยกิต เพราะฉะนั้น LLB ก็อาจจะเรียกว่าจบง่ายกว่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจคือหน่วยกิตเก็บน้อยกว่า เพราะฉะนั้นคนที่จบ LLB เนี่ยสามารถจบภายใน สาม ปีครึ่งได้ ถ้าแบบว่า ตั้งใจจริง ๆ แล้วก็ลงวิชาเยอะในแต่ละเทอมนะคะ มันก็จะได้เปรียบเพราะว่าเราจะได้สมัครงานแล้วก็เข้าไปใน workforce ได้เร็วกว่าคนอื่นที่จบ สี่ ปี อันนี้เราเพิ่งทำงานแล้วเราเห็นเลยว่ามันเป็น advantage ที่ค่อนข้าง ค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าพอเด็ก LLB ที่จบ สาม ปีครึ่งเนี่ยเข้าไปทำงานก่อน สุดท้ายแล้วพอภาคปก หรือว่าเด็ก LLB ที่จบ สี่ ปีเนี่ย สี่ ปีเต็มเข้ามาบริษัทเขาไม่รับสมัครแล้วอะเพราะว่าคนมันมันได้คนไปหมดแล้ว จากจากเด็กที่เรียนจบเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าเป็นความแตกต่าง แล้วก็อาจจะก็ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็อาจจะเป็นข้อดีของการเรียน LLB นะคะ